สวัสดีครับ
เลยสิทางตาบ่อ่อนไม่เจ้านี่ก็ได้
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้า
ทางจะไหนตา
นะครับ
บ่ให้มันทาง
ในช่วง7 โมงกว่าๆนะครับจะเข้า8 โมงนะครับ มื้อนี้ก็นะครับถือว่า นะครับ มาทำบุญนะครับเนาะนะครับ มาทำบุญอุ้ยนะครับ มาทำบุญ ตักบาตร
ไล่สดเด้ไล่สดเด้
จังหันนะครับเนาะ
ไล่สดหาลูกเดียวนั่น
ตักบาตรตักบาตรนี่คือว่าตาเพื่อนตักบาตรนี่ก็
เขาเรียกตักบาตร
บุญเฮียนเขาซื้อละบุญเฮียน
โอ้เฮ็ดบุญเฮียนตักบาตร
เขาเรียก ตักบาตรเทโ
ตักบาตร
เนาะ
ว
พระพุทธเจ้าตักบาตรซื้อละ
เอิ้นขวัญผู้ล่วงลับไปเนาะ
บ่เกี่ยวกันนั่น
เป็น
แค่มงคลเฮียนเจ้าของซื้อบ่มีเกี่ยว
โอ้ของเฮียนแต่สองแต่มื้อคืนนี่เอิ้นขวัญ
อันนี้ต่างหากเขานั่น
คนล่วงลับไปโอ้ต่างหากเนาะ
เพิ่นพระเพิ่นเฮ็ดต่างหากอย่าเอามาเกี่ยวอันซุมนี้
ดี คน
ซุมเฮ็ดบุญเฮียนเฮ็ดให้มันดีอันนี้
คนละพิธีว่าเนาะโอ้อันนี้เฮ็ดบุญเฮียน
คนละพิธีอันนั้นมันต้องโกยขึ้นมาพุ่น
ซ่องของซ่องอย่าง
ตักบาตร เช้านี้ทำบุญ
ตักบาตรเฮียนบุญเฮียนประเพณีโบราณเพิ่นพาเฮ็ด
เฮียนเนาะเฮ็ดบุญเฮียน เอา
เวลาฝันบ่ดีขึ้นมาก็ต้องเฮ็ดสินะ
ฟังพ่อตาเพิ่นบอกกันเนาะ
เดี๋ยวนี้ผันตัวเป็น
มัน
เอา
ยูทูบเบอร์วะ
ฝันบ่ดีก็ต้องเฮ็ด
เอา
ฮะผันตัวเป็นยู
มาตัวมัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทูบเบอร์
ต้องเฮ็ดตัวอ๋ออย่า
เนาะ
เอาบ่
เอาใส่เอาพุ่นเอาซุ่มพุ่น
ท่านหลวงพ่อพระครูเข้ามา
อ๋อ
อย่าซุ่มเฒ่าบ่ดี
แน่
ผมก็อยู่ที่สบายใจ
บ่ดีจังได๋ล่ะก็อยู่ในคลิปมันคือเก่าตัว
เฮ็ดหยังก็ละเอียด
เออ ถ่ายไปก็เว้าไปตัวเนาะ
ย่ำเฮ็ดบุญย่ำบุญเฮียนเฮ็ดบุญเฮียนบุญซ่านเฮ็ดแต่เอาคำเอาคุณของนั่น
ทุกอย่างก็ง่ายขึ้น พระครูเข้ามาผู้ใหญ่เข้ามา
ผู้สาวเก่าเราสิเห็นหน้าเราเด้อ
แต่เพิ่นมีความเมตตามา
เจ้าเก่าเห็นนี่นะเนาะ
ผู้สาวเก่าเห็น
ว่า ตู้นี่คือเป็น
ดังนั้นเฮาก็
ยาก
แท้
อยู่ที่สบายใจ
ยายผู้สาวบนแห่เห็นนะโอ้ย
เฮ็ดหยังก็ง่ายไปหมด
ตุ้ยคักเลย ว่า
ครับ
ว่า
เตรียมตัว ถวายทานเด้อ
สำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะก็มาอุ้ยอุดรพาเพลินก็ได้มานะครับทำบุญนะครับเนาะ
พ่อดาวมาเข้าไป อยากจะตักบาตรต้องให้พ่อดาวเข้าไปผู้เพิ่นเข้าไปง่ายขาเจ้าบ่ดี
ทำบุญกับเฮ็ดบุญเฮียนนะครับ จังหันเช้านะครับเนาะ
อย่าเฝ้าจับ
ที่บ้านนะครับ
เตรียมตัวไว้สักวันอันพอดีเราขาบ่ดีห้า
เอาไปพุ่นบ้าน
คุณพ่อนะครับออน
เจ้าขา
เอาไปหาพระ
ตานะครับ
เดคุณ
พุ่นบ้านนี่ให้เพิ่นพุ่น
หาวง นะครับ
ว่าสังฆทานพุ่น
นะโมพร้อมกันเด้อ
ฟังเทศน์ฟังธรรมไปพร้อมกันเด้อกับบรรยากาศยามเช้านะครับที่
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อุดรพาเพลินนะครับได้มาทำบุญในมื้อนี้ก็ได้นะครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญรับฟังเทศน์เด้อทำบุญนะครับ
นะ โม ตัสสะ
เชิญครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จะพาพระพุทธะ อิมัง
บ่นะ
สุปปยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทธกังวะลัง พุทธัสสะปูเชมะ จับไว้ อะไรนะ
มานี่มายังพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ
ถวายภัตตาหาร
สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง กาลตกานัง
แสดงว่าเอากล้วยไปปล่อยแล้วบ่เนี่ย
ทีฆรัตตัง หิตายะ
ข้าวมาเนี่ย
สุขายะ
แล้วตัดแล้ว
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เนี่ยยายสมตักแล้ว
ครับผสม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เกิดสิได้บุญคือกัน
ขอน้อมถวาย มะตะกะภัตตาหาร พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มะตะกะภัตตาหาร พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ นายประชาผาวงศ์ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณ ของนายประชาสาวงศ์ผาวงศ์
ตกโซซะ
จงมารับเอา ส่วนกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าลูกหลาน ญาติมิตร ได้อุทิศไปให้ในครั้งนี้ ถ้าดวงวิญญาณ ของนายประสาผาวงศ์ ไม่ทราบด้วยญาณวิถี ขอให้เทวดา แม่ธรณี ผู้มีหูทิพตาแก้ว จงนำข่าวสาร การกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ลูกหลานและญาติมิตร ได้อุทิศไปให้ในครั้งนี้ ถ้าดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อความรุ่งเรือง เพื่อความผาสุก แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ไม่ได้ครับ
อื่นไหนถามลูกอื่นไหน
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะโอเออุดรพาเพลินจะเอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ
อื่นไหน อยากรถไฟงัวคือเก่า
มื้อนี้นะครับที่นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับได้มานะครับ ทำบุญนะครับ ทำบุญอาหารเช้านะครับเฮ็ด บุญเฮียนนะครับเนาะเมื่อคืนก็เป็นพิธีการ นะครับ เอิ้นขวัญนะครับ ผู้ล่วงลับไปนะครับ อยู่ทางตรงทางหน้าเนาะทางผีปราสาทนะครับ
ท่านผมเป็นจังซี่เด้ ท่านมาแล้วก็บ่อยากไปเด้ไปแล้วก็บ่อยากมาเด้
สำหรับในมื้อนี้นะครับคือนะครับพิธีการ เฮ็ดบุญเฮียนนะครับเนาะ
นั่นแล้ว เหตุการณ์ในงาน
นะครับของบ้านนะครับคุณพ่อนะครับ วันตาผาวงนะครับเนาะ
ทั้งคุณทะลึ่งทั้งผีกับแก้มนั่นก็สิว่า
นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่านะครับ
บ่ควรคือกันนี่บ่ควรคันเขาเจ้าบ่บังคับไปบ่ไปเด้อ
กราบสวัสดีครับโอกาสหน้าพบคลิปใหม่ไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube นะครับของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ
งานแต่ว่าเมียที่